แพทอะเคยทำแต่แพทก็แค่รู้สึกว่าถ้าวันนี้เราเลี้ยงเขาไว้ตลอดเขาจะไปจากตรงนั้นไหมคือการตั้งกระทงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็เลี้ยงผีไง
แม่เข้าใจใช่ไหมมันคือการเลี้ยงผีเขาไม่ได้มีการเสนออะไรเพราะแพทไม่ได้ขออะไร
เออ
อันนี้แพทพูดเป็นกลางนะมันก็แล้วแต่การเลือกรับ
มันก็อยู่ที่ลูกค้าล่ะ
สมมุติแพท แพทว่าอาบน้ำมนต์ก็พอแล้วเป็นคนไม่ลงของไม่เล่นของ
เออ
ของนับหลังๆเริ่มเป็นมืดมืด
หรอ
ฟ้าเริ่มมืดถึงจะได้เลิกดูดวง แล้วก็มีการให้ไหว้ไหว้ผี นาฟทำไปสักพักนาฟรู้สึกว่าเคยขอพี่สบายได้แต่พอทำอันเนี้ยตามที่อาจารย์บอก
อืม พี่สบายไม่อยู่เลย
ขอไม่ได้
เหมือนกั้นพี่สบายเลยเนาะ อันนี้ความเชื่ออีกแล้ว
เนี่ยขนลุกเลย นาฟก็เลยหยุดทำ กินของดิบแพทอาจจะทำในในเหมือนพี่ปอยคือแซลมอนแต่วันหนึ่งถ้าขยับเป็นซอยจุ๊บแพทว่าไม่ใช่ละ
ใช่
เออ
มันก็ต้องมีสาเหตุว่าทำไมถึงไปต่อ
ถูกเพราะว่าได้ไง
ได้อะไรขออะไร
เรียกได้ว่าการดูดวงการทำนายดวงชะตาแก้ดวงดูโหงวเฮ้งฮวงจุ้ยต่างๆนะคะอยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานจริงๆค่ะแต่เมื่อยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะก็เริ่มเบาบางซาลงไปไหมบอกได้เลยนะคะว่าไม่ค่ะล่าสุดนะคะได้กลายเป็นข่าวใหญ่ค่ะที่ได้รับความสนใจมากๆเลยในขณะนี้นะคะจนกระทั่งทางรายการทีวีดังนะคะอย่างโหนกระแสค่ะต้องเชิญทางคุณปอยนะคะเจ้าของเรื่องค่ะไปเล่าประสบการณ์ของเธอนะคะในรายการสดค่ะท่ามกลางคนที่รอติดตามมาเรื่องนี้กันอยู่มากมายสืบเนื่องจากการที่ปอยนะคะหรือว่าชีปอยลูกสาวมาเฟียค่ะนักเขียนนิยายคินพอสนะคะที่ถูกนำมาทำเป็นซีรีส์วายจนโด่งดังเป็นพลุแตกค่ะได้ออกมาเล่าประสบการณ์สุดหลอนนะคะในรายการ The Ghost Radio ค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาในชื่อเรื่องที่ว่าทำไมดูเป็นคนดีจังโดยคุณปอยค่ะได้เล่านะคะว่าถูกหมอดูชื่อดังเนี่ยหลอกทำพิธีต่างๆค่ะเพื่อที่จะพยายามขโมยดวงนะคะเนื่องจากว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ดวงดีมากๆดวงแข็งมากๆเลยนะคะแถมคุณปอยค่ะยังโดนหมอดูคนนี้นะคะทำคุณไสยมนต์ดำใส่แรงมากค่ะโดยเป็นการที่ค่อยๆรับมาแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดที่สำคัญกันนะผู้ชมหมอดูชื่อดังรายนี้นะคะมีหน้าตาในสังคมด้วยมีทั้งอินฟลูเอนเซอร์นะคะดาราค่ะไปรีวิวให้เพียบเลยนอกจากเรื่องราวที่ลี้ลับนะคะที่ทำเอาเธอจิตตกแล้วค่ะท่านผู้ชมคะเธอยังสูญเงินนะคะให้กับหมอดูรายนี้เนี่ยกว่าสองล้านบาทเลยทีเดียวในการบูชาวัตถุของขลังต่างๆนะคะที่เชื่อว่าจะทำให้ชีวิตของเธอดีขึ้นค่ะก่อนหน้านี้ค่ะหมอดูคนดังกล่าวนะคะมีค่าดูแค่หลักพันเท่านั้นนะคะแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยราคาดูดวงต่อชั่วโมงค่ะค่าครูนะคะพุ่งไปกว่า หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะเมื่อคลิปดังกล่าวนะคะได้เผยแพร่ออกไปค่ะก็มีชาวเน็ตนะคะเข้าไปฟังเป็นจำนวนมากโดยยอดรับชมนะคะมากกว่าสี่ล้านครั้งในเวลารวดเร็วค่ะและล่าสุดนะคะได้ทะลุหกล้านไปแล้วนะคะทั้งยังมีคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นนะคะถึงหมอดูคนดังกล่าวค่ะรวมไปถึงมีจำนวนชาวเน็ตไม่น้อยเลยนะคะแห่ไปตามไปเปิดวาร์ปค่ะหมอดูคนนี้นะคะคาดว่าน่าจะเป็นคนที่คุณปอยเล่าถึงแน่ๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเน็ตไอดอลอีกรายค่ะได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ดูดวงกับหมอดูคนเดียวกันนะคะและไปเจอเหตุการณ์สุดหลอนคล้ายกันอีกด้วยค่ะอีกทั้งคนดังในวงการบันเทิงนะคะที่เคยดูกับหมอคนดังกล่าวเนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันนะคะโดยทางด้านของสาวนาฟค่ะออกมาเล่าผ่านทาง Facebook นะคะว่าเธอเองนะคะเคยไปดูกับหมอดูคนดังกล่าวถึงสามรอบกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งหมอดูรายนี้นะคะทักแม่นมากค่ะทักถึงเรื่องเจ้าที่ตรงนะคะแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ได้ดูต่อแล้วค่ะเนื่องจากราคาสูงโดยได้เผยนะคะว่าด้วยความที่เป็นคนที่ชอบดูดวงใครว่าที่ไหนแม่นเนี่ยก็ไปชอบลองแล้วคือพี่แพทไปที่นี่หนึ่งครั้งหมอดูบอกว่าดูให้แพทไม่ได้ต้องเอาดินที่บ้านไปให้หมอดูถึงจะดูได้แต่พี่แพทไม่ได้เอาไปให้เลยไม่ได้ไปต่อแต่ว่าเขาเนี่ยให้หวยมาถูกหนึ่งงวดแบบแม่นเลยแต่เล่นน้อยแล้วก็บอกถูกว่ามีต้นไม้อายุร้อยปีในบ้านส่วนฉันเนี่ยดูไปถึงสามรอบถามว่าแม่นเนี่ยก็แม่นพูดถึงพี่สบายเจ้าที่ที่ออฟฟิศเก่าซึ่งไม่มีใครรู้เลยว่ามีผู้หญิงผมยาวเป็นเจ้าที่แต่ว่านาฟรู้เพราะว่าป้าบัญชีเนี่ยเจอและนาฟเนี่ยก็เคยเห็นตอนหลับอยู่ที่ชั้นสี่บวกกับการที่นาฟเนี่ยเคยไปออฟฟิศตอนดึกแล้วนาฟขอยอดเขาเขาก็ให้ขอกี่รอบได้ถูกรอบแต่ว่านาฟเนี่ยก็ไม่ได้บอกใครในออฟฟิศจนถึงวันที่ต้องรำแก้บนเขาบอกว่าขอพี่สบายได้ก็เลยตกใจมากเขารู้ได้ยังไงออฟฟิศเราเจ้าที่เนี่ยเป็นผู้หญิงผมยาวรอบสองเนี่ยเขาให้กลับไปเพราะว่าเขาให้ไหว้พี่สบายแล้วก็กลับไปหาเขาใหม่ศาสตร์ของเขาเนี่ยในการดูเลยคือศาสตร์ของแม่มดดูจากกากชาก่อนในบ้านเนี่ยมีใบเซอร์จากต่างประเทศแล้วสำหรับไพ่เนี่ยเป็นไพ่แม่มดไพ่ที่อ่านยากมากคือน้องนาฟก็ตื่นเต้นไงและแม่หมอก็พูดเพราะน่ารักปากหวานดูเขาเอ็นดูเราถามว่าแม่นไหมก็แม่นแต่ว่าไม่ได้ดูต่อเพราะว่าราคาสูงบวกกับที่มีหมอดูประจำอยู่แล้วด้วยดูมาตั้งแต่เด็กเลยก็คือหมอฝ้าย จบเพียงเท่านี้ตอนนี้เน้นทำงานหาเงินไม่หลอกคน ทางนี้ค่ะท่านผู้ชมเธอก็ยังได้ลงภาพในคอมเมนต์นะคะเป็นภาพที่ไปทำบุญอีกด้วยค่ะพร้อมกับได้ตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตนะคะว่าเธอรอดมาได้นะคะไม่เคยเจอประสบการณ์หลอนอะไรค่ะเชื่อว่าอาจจะเป็นบุญของผู้มีพระคุณนะคะครูบาอาจารย์ที่คุ้มครองค่ะโดยนักแสดงสาวแพทณปภาตันตระกูลนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เคยดูดวงกับหมอดูชื่อดังคนนี้ด้วยนะคะเธอได้แชร์ประสบการณ์ของเธอและนาฟฉัฐนันท์หลานสาวนะคะในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองค่ะเมื่อวานนี้นะคะวันที่สี่ตุลาคมนั่นเองค่ะว่าเรื่องราวของคุณปอยเดอะโกสค่ะที่เล่ามานะคะในชื่อเรื่องที่ว่าทำไมดูเป็นคนดีจังคุณแพทนะคะบอกว่าจริงเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่แพทไปดูดวงกับหมอดูมาเนี่ยซึ่งขออนุญาตเอ่ยชื่อคือคุณแอนนิต้าโปเมสที่บ้านของเขาเนี่ยบ้านนั้นเป็นบ้านหลังใหญ่เป็นบ้านของคนที่มีอันจะกินไม่ใช่ศาลไม่ใช่สำนักเขาเป็นคนสุภาพเรียบร้อยทั้งคุณแอนนิต้าแล้วก็คุณยายซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณแอนนิต้าตอนที่แพทไปดูเนี่ยค่าดูดวงอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทตอนที่นัฟไปดูค่าดูดวงอยู่ที่ ห้าพัน ถึง ห้าพัน กว่าบาทตอนนี้เนี่ยดูดวงที่ชั่วโมงละ หนึ่งหมื่น บาทซึ่งนับเนี่ยไปดูสามครั้งครั้งแรกน้ำไปดูกับแพทนับก็ได้ร่วมถามกับแม่หมอบ้างแต่ว่าไม่ได้ถามเยอะเพราะว่าคนถามหลักๆก็คือแพทเมื่อดูดวงเสร็จแล้วนับก็รู้สึกคาใจนับจึงไปดูดวงกับแม่แอนนิต้าเพิ่มอีกสองครั้ง ทางด้านของสาวแพทณปภาค่ะยอมรับนะคะว่าตนเองค่ะเป็นคนที่ชอบดูดวง แต่ว่าไม่ใช่สายมูหนักนะคะ ส่วนสาวนาฟนะคะไปดูดวงค่ะเป็นการดูดวงจากใบชานะคะ ซึ่งการดูดวงจากใบชาก็ไม่ใช่ศาสตร์ใหม่อะไรค่ะ เป็นแนวทางในของแบบฝั่งแม่มดหมอผี ซึ่งบางที่เนี่ยเขามีการดูดวงจากใบไม้ดูไข่ ดูจากการเคาะใบชาเนี่ยมันมีมานานแล้วนะคะ แล้วแต่ว่าใครเนี่ยจะหยิบจับอะไรมาใช้ และการที่นาฟกลับไปนะคะ เพราะว่าทางแม่หมอค่ะ สามารถพูดถึงในสิ่งที่นาฟไม่เคยเล่านะคะ ถูกค่ะ เรื่องมันเนี่ยไม่ได้ขึ้นโชว์อยู่ในโปรไฟล์นะคะ แต่ว่าแม่หมอรู้ แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะมีคนอื่นรู้ และแม่แอนนิต้าเนี่ยพูดออกมาก่อนที่นาฟเนี่ยจะไปออกโหนกระแส พี่หนุ่มกรรชัยก็ไล่โทรหาทุกคนเลยที่เคยดูดวงกับแม่แอนนิต้า และทุกคนเนี่ยก็ confirm ว่าแม่แอนนิต้าดูดวงแม่น ซึ่งแม่นจนเกินไปด้วย และตัวสาวแพทเองค่ะ ที่เคยดูดวงเหมือนกันนะคะ เธอบอกว่าส่วนตัวเธอเนี่ยดูดวงผ่านการเปิดไพ่นะคะ เป็นการดูแบบโฉบๆค่ะว่าไพ่ที่มันขึ้นมาเนี่ยมีเตือนอะไรไหมมีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ การที่แพทดูดวงนั้นนะคะ เพื่อที่จะดูว่ามันมีอะไรน่ากังวลจะได้แก้ไข แพทจะเอาเรื่องของบุญเนี่ยเป็นหลัก ถ้าเขาบอกให้แพทไปทำบุญไปไหว้พระไปสวดมนต์แพทก็จะไปทำได้เลย แต่หากบอกให้แพทเนี่ยทำในสิ่งที่มันไกลเกินไป ค่าใช้จ่ายเยอะเกินไปแพทไม่ทำและแพทเนี่ยก็ไม่ได้จะขออะไร ก็เลยไม่ได้มีพิธีอะไรที่ต้องเสริม ซึ่งมันก็แล้วแต่การเลือกรับของแต่ละคน แพทดูดวงมาหลายศาสตร์ทั้งมีการแนะนำให้สักลายมือสักน้ำมัน แต่ว่าสำหรับแพทเนี่ยคิดว่าอาบน้ำมนต์ก็พอแล้ว เป็นคนไม่ลงของไม่เล่นของสำหรับตัวแพทเองนะคะ อะไรที่มันเริ่มมีราคา เริ่มมีอะไรที่ต้องทำผิดแปลกไปนะคะ แพทก็จะไม่ทำอย่างเช่น ให้กินของดิบ ถ้าเกิดว่าให้กินจริงๆ ก็คงจะกินอย่างที่คุณปอยกินก็คือปลาแซลมอน โอเค อย่างนี้ก็กินได้แต่ถ้าเกิดว่าให้เริ่มเปลี่ยนนะคะ ไปกินอะไรที่มันดิบกว่านั้นก็คงจะหยุดเพราะว่ามันไม่ใช่แล้ว พูดเตือนสติหลานสาวอย่างนาฟนะคะ หลังเอะใจค่ะในพิธีกรรมที่แม่หมอให้ทำนะคะ ของนาฟค่ะแพทเองไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาได้อะไรขออะไรด้วยจริตของตัวเองเนี่ยแต่ด้วยจริตของตัวเธอเองนะคะ ไม่ไปไหนตอนเย็นค่ะนอนเร็วเวลามานัดเย็นๆเนี่ยแพทก็จะปฏิเสธไปเลยแพทก็เลยจะได้ดูดวงในช่วงเวลากลางวัน ปรากฏว่าในรอบต่อๆไปเนี่ยของนับหลังๆเนี่ยเริ่มมีการนัดช่วงมืดๆนัดตอนที่ฟ้าเริ่มมืดๆถึงจะได้เลิกดูดวงมีการให้นับไปไหว้ผีแพทเนี่ยไม่เคยไปทำไหว้ผี แต่แล้วแต่นะก็จะมีการไหว้ด้วยของสด ซึ่งนับเนี่ยก็ไหว้นับก็ทำด้วย เพราะว่าสิ่งที่นับทำเนี่ยแพทก็ทักว่านี่มันไหว้ผีไหมนับมันเอาดีๆนะไหว้ของสดทางสามแพร่งหรือว่ากระทงเนี่ยแพทจะบอกว่าจริงๆก่อนหน้านี้แพทก็เคยทำแต่แพทก็รู้สึกว่าถ้าทุกวันนี้เนี่ยเราเลี้ยงเขาไว้ตลอดเขาจะไปจากตรงนี้ไหมอันนี้เนี่ยไอเดียแพทนะคือการตั้งกระทงแบบนี้เนี่ยมันคือการเล่นผีเลี้ยงผีแล้วแพทเนี่ยจะเลี้ยงเขาไว้ทำไมให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีเถอะเราก็เลือกที่จะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลดีกว่าที่จะไปตั้งกระทงไหมมันก็เป็นวิธีคิดที่ของใครของมันจริงๆซึ่งทางสาวนาฟนะคะก็มาไหวตัวตอนที่คุณแพทบอกว่าเราไม่เคยเดินทางสายนี้นะนาฟนาฟทำไปสักพักแล้วรู้สึกว่าที่เคยขอพี่สบายซึ่งเป็นเทพที่เป็นเจ้าที่เนี่ยที่นาฟเคารพนะคะที่ตั้งไว้ที่ร้านเนี่ยเมื่อก่อนขอได้แต่ว่าพอทำตามที่อาจารย์บอกเนี่ยขอไม่ได้แบบไม่ได้เลยเนี่ยขนลุกเลยนาฟก็เลยหยุดทำไปเลยท่านผู้ชมคะอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องราวดังกล่าวทั้งหมดนี้นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top DARA นะคะ